สวัสดีค่ะป้าแว่น Channel ค่ะ ก่อนอื่นป้าแว่นต้องขอขอบคุณขอบพระคุณ YouTube นะคะที่ทำให้ป้าแว่นได้มีโอกาสได้พบเจอ พบปะเพื่อนฝูงต่างที่นะคะต่างถิ่นต่างวัยนะคะวันนี้ป้าแว่นรู้สึกดีใจนะคะรู้สึกยินดีที่ ได้มีโอกาสได้ก้าวไปอีกก้าวหนึ่ง ของการเป็นของการทำ YouTube นะคะ ป้าแว่น จะผ่านหรือจะมี วันนี้ไม่ได้เลยหากไม่มีเพื่อนๆเหล่านี้นะคะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เคยเอ็นดูนะคะ ให้ความรู้สึกดีๆให้สิ่งดีๆกับป้าแว่นเสมอมานะคะมันมากมาย มากมายมาก อ่ะอ่ะเอ่ยเอ่ยได้ไม่หมดนะคะเพราะฉะนั้นป้าแว่นเอ่อก็อ่าจะเก็บสิ่งนี้นะคะ ไว้เป็น เครื่องเตือนใจว่ากว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เราต้องใช้ความพยายามอุตสาหะและได้ความรักจากเพื่อนๆเหล่านี้ขนาดไหนนะคะถึงจะก้าวมาสู่จุดนี้ได้นะคะวันนี้ป้าแว่นขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ มีน้ำใจหรือแสดง ความรัก โดยการแบ่งปันน้ำใจมาให้ป้าแว่นป้าแว่นค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะแต่ขออนุญาตเอ่ยนามท่านท่านหนึ่งที่ป้าแว่นรู้สึก ในความรู้สึกจริงๆนะคะ ว่าถ้าไม่ได้ท่านท่านนี้ป้าแว่นก็คงไม่มีโอกาสได้ทำไลฟ์สดนะคะป้าแว่นขอขอบพระคุณนะคะไลฟ์สไตล์ยายพรสวีเดนนะคะเป็นท่านแรกนะคะที่ชี้แนะนะคะเรื่องการทำไลฟ์สด จนทำให้ป้าแว่นได้ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะคะคือการผ่านกฎทุกอย่างของ YouTube นะคะป้าแว่นกราบขอบพระคุณยายพรสวีเดนนะคะส่วนเพื่อนท่านอื่นๆนะคะ ป้าแว่นขอสารภาพเลยนะคะไม่สามารถอ่านได้จริงๆเพราะว่า หลายท่านมากนะคะ เยอะมากเยอะในความรู้สึกของป้าแว่นเนี่ยเยอะมากมายมหาศาล แต่ระลึกถึงอยู่เสมอนะคะสิ่งนี้ป้าแว่นจะเก็บไว้เตือนใจตัวเองเสมอว่า หากไม่ได้เพื่อนๆเหล่านี้นะคะหรือน้องๆพี่ๆป้าน้าอาเหล่านี้ป้าแว่นจะไม่มีโอกาสได้มีวันนี้เลยนะคะวันนี้ป้าแว่น ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ แบ่งปันน้ำใจมาให้ป้าแว่น และก็ขอขอบคุณนะคะตัวเองเหมือนกันที่มีความ อุตสาหะนะคะ ขยันอดทนนะต้องต้องชื่นชมตัวเองด้วยนะคะเราก่อนที่เราจะมาสู่จุดหมายปลายทาง ซึ่งมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าไปทำ YouTube อย่างเต็มตัวก็ต้องผ่านจุดนี้นะคะป้าแว่น กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ในด้านบวกหรือด้านลบที่ป้าแว่นได้ผ่านมาล้วนแต่เป็นแรงผลักดันนะคะให้ป้าแว่นเข้ามาอยู่จุดนี้ได้ขอบพระคุณมากค่ะยังไงป้าแว่นก็จะทำหน้าที่ของการก้าวเข้าไปสู่อีกระดับหนึ่งให้เต็มความสามารถนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกหลานทั้งหลายที่เข้ามาทำ YouTube นะคะ เมื่อใดก็ตามที่เราเกิดความ รู้สึกท้อนะคะให้กลับไปมองจุดเริ่มต้นนะคะแล้วทุกคนจะมีวันนี้เหมือนป้าแว่นวันนี้ป้าแว่นขอบพระคุณเพื่อนๆมากค่ะแล้วพบเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งบนเส้นทางของ YouTube นะคะ คอยติดตามชมนะคะว่าป้าแว่นจะทำอะไรออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมบ้างนะคะวันนี้ป้าแว่นขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ